โอ้โหเหี้ย คนไทยงั้นเลยเนี่ย
อ๋อเลือกสายได้เหรอเลือกคลาสได้แต่ละคน กูมันสายวิ่งอยู่แล้ว เมคมันสายวิ่งอยู่แล้ว แล้วมึงเอาวิ่งเอาคลาสวิ่งกันหมดเลยเหรอ กะจะวิ่งปั่นกันอย่างเดียวเลยดิ
ใช่อะ
เอาเหลือกูเดียวเหรอ มีใครเตือนด้วย
เทสเทส
เบาไอ้เหี้ยกู test เฉย
เทสเทรด
แล้ว map แม่งเท่าเดิมอะปัญหา
เอ้ยกูอยู่กับคิวว้าว เปิดกล่องเลย
ปั่นไฟปั่นไฟเร็วๆ
เฮ้ยกูลืมมา perk มาไอ้เหี้ย
เขามันจับ
ไม่มันเอามาไม่ได้
perk ไม่ได้อยู่แล้วเอ้าเหี้ยที่เต็ม
ก็เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้อีกแล้ว
ขอโทษนะแต่ว่ามึงไม่สามารถ
อีขวาน
โจมตีฆาตกรได้ ของแก่ง
โอ้ยกูเจอแล้ว อีขวานกับวินวอล์ก
โอ้โหสองตัวตามติดกัน
ดีนะกูไม่อยู่กับพวกนั้น
กูถูกเผยไอ้สัตว์มันมองเห็นกูตอนปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องมันจะเห็นออร่าเราสีแดงแป๊ดเลย มึงเห็นใช่ไหมเมื่อคู่
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อะ
เรามีเล่นยากกว่าเดิมอีก โอ้
โอ้ อุ้ยตกใจเหี้ย
ฆาตกรมันกำลังมาทางนี้เร็วๆรีบปั่น
โอ้แล้วมันใกล้กันจังเล่า
โอเค ฮัลโหล baby คุณเห็นฉันแล้วฉันก็เห็นคุณเหมือนกัน ว้ายฟงหมินเนี่ยว่ะ
เฮ้ย วินวอล์กวินวอล์ก วินวอล์กมันมา อุ้ย ไม่ได้แดก เจอกันโอกาสหน้า
ถ้าคนไหนที่แอบตู้นี่ มันก็เห็นออร่าใช่ปะ
เห็นหมดอ่ะ แดงแป๊ดเลยแหละ
ไม่ตอนนี้มันมีแค่ skill ติดตัวเว้ยมันยังไม่มี perk พวก skill ติดไอ้พวก skill ติดตัวมันก็จะใส่มาให้แค่อันที่มันแบบจำเป็น
โอ้ยกูอุตส่าห์อัพถึงครึ่ง
มาทางนี้หาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ใกล้จังเล่า
สปีกไรลาว
โอ้โหใกล้เหลือเกิน
เคยได้ฮิวกูหน่อย ไม่เฟนไม่เฟนอยู่ไหน
แล้วกูเกลียดมากไอ้ฉากไอ้ด่านลงนาเนี่ย
เห็นออร่ามันใช่ไหม
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮิวตัวเองไม่ได้ฮิวตัวเองไม่ได้
มันไล่ใครอยู่ไม่รู้แต่ที่รู้มันไม่ได้ไล่กู
กูเข้าใจว่า perk กูฮิวคนอื่นได้
เอมันมาแล้ว
โอ้โหแล้วมันใกล้
อ้ายเปิดเผยความลับ
มาใกล้ตลอดเลย
ไอ้หนูพี่มาช่วยน้องแล้วนะ ฮิวกูฮิวกูฮิวมีว่าจะฟัก ทำดีทำดีกูดบอย
อ๋อ มันไม่ต้องแขวนมา
มัมมัมกูดบอยมัมมัม
มันไม่ต้องหิ้วมาแขวนเอง มันกระทืบแล้วมัน warp มาเลย
กระทืบแล้ววาร์ปเนี่ยนะ
กระทืบแล้ว warp ขึ้นเสาเลย
โอ้โหเหี้ย ไม่ให้เสียเวลานะ
ใช่ก็มันเยอะอุ้ย อุ้ยเยอะเลยเมื่อกี้นี่โอ้โห เห็นเลยเห็นเลย
อุ้ยเหี้ยมันเห็นกู
โอ้โหเฮีย ที่เดิม
<clears throat>
มัมมัมกูดบอยมัมมัม
อืม โอ้โหสองตัวเลย
พี่ชายตามผมมา
เฮ้ย
เย็ดแม่
เนียล่า
กระทืบแล้ววาร์ปเลย
เฮ้ย
ตรงนี้เลยช่วยกูด้วยเพื่อน
โอ้โห
ซับกูทีซับกูที เร็ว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  โอ้ยซับแบบบลูทูธ
ซ่อมดีเฮีย
เอา
เฮ้ยหัวใจเต้นตึบๆอีกแล้ว
รูเต็ม
หัวใจเต้นแรง
เฮ้ย มันเห็นเรา
ใช่เพราะงั้นต้องหนีก่อน
เฮ้ยมันยังไม่มันยังไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
หัวใจเต้นแรง
อยู่ข้างหน้านู่น
เฮ้ยกล่องพยาบาล
เอออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกท
หน้า
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมันล้มอยู่ข้างล่างอุ้ย
ี เออปอดกำบัง
มันดิ่งมาแล้วมันดิ่ง มาแล้วมันดิ่งมาแล้ว
อีกเดียวอีกเดียว
โอ้โห
ควบคุมไม่อยู่ รู้เลยว้าย
ขวานขวานขวาน กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
เฮ้ยมีคนช่วยกันแล้วโอเค
เฮ้ย
ไ
โอ้
เฮ้ย
ป
เจ็บไอ้สัสช่วยด้วยยูมีกูดบอยบำบัด
นี่มาแล้ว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 
ป้า
โอ้ย
เฮ้ยมันกำลังมาไอ้เหี้ย
มันไปทางนู้นละ
มาแล้ว
ช่วยด้วย
เดี๋ยวกูเอาลงเดี๋ยวกูเอาลงใครขึ้นอ่ะไอคิวอ่ะ กูกำลังไป
เร็วซับกูเร็วซับกูเร็ว
เร็วซับกูเร็วซับกูเร็ว
มันปาขวาน
ซับกู ไม่ต้องซับไม่ต้องซับ
กูเปิดเลย มาช่วยกันก่อนกูเปิดดูเปิดดูเปิดดูกูเปิดดูกูเปิดดู
เปิดฝั่งไหนเปิดฝั่งไหน
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอ้า เฮ้ย มันวิ่งบล็อกมาหา
เปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยงั้นกูต้องออกแล้วว่ะ กูช่วยใครไม่ได้
กูขอโทษนะเพื่อน
เออกูต้องออกจริงเพราะกูโดนไล่
ออกเลยออกเลยถ้าออกได้ออกเลย
ๆกูกับไอ้คิมโดนไล่เมื่อกี้
ออกได้ออกเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ตอนนี้หนักอยู่
ไอ้เหี้ยมันว่ะ
ดูก่อนขอดูก่อน
เออขอเป็นผู้ชมก่อน
เฮ้ย จะว่าง่ายมันก็ง่ายแหละ หมอเร็วๆหมอ
ได้ไป
โอ้ยวิ่งชนกันโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว พ้นแล้ว
ไอ้มิวอยู่ไหนวะเนี่ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อ๋อเหรอเนี่ยกูดูแม่ง
ออกมาแล้วออกมาอีกตัวแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย็ดแม่วิ่งเข้าหน้าเลย
เอาเรื่อง 2 นาทีละตัวแล้วเหลือตัวสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้
เนี่ยคนนี้จุกเลย
ไม่รอดแน่คงหิน นั่นไง
โอ้นี่ทีเดียว
เกือบ ไปเกือบ อุ้ย
โอเคออกหมด